โอเคครับ ยังไงก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยทำการรอห้องมา ถ้านับเวลาจริงๆนะครับ ถ้านับเวลาจริงๆเนี่ย น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ แม่งแบบนานมากนะครับ ในการหาห้อง killer นะครับ ผมแทบจะหลับไปตื่นหนึ่งเลยทีเดียว ในที่สุดมันก็เจอแล้ววะ ในที่สุดมันก็มาจนได้นะครับ สำหรับการเล่น killer ตาแรกของผมนะครับ สำหรับตัวใหม่นะ The Artist นะครับผม perk ที่ผมใส่มาเนี่ยเป็น perk ที่ไม่ใช่ perk ของตัวเขาเอง 100% นะครับ ใส่มา 4 perk นะครับ จะใส่ perk ที่แบบเฉลี่ยเฉลี่ยเท่าที่พอจะเล่นได้มานะครับ เราจะมาเน้นกันที่ความสามารถเนาะ แล้วผมก็ใส่ add-on ที่คิดว่าน่าจะเก่งมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูในเกมกันแล้วกันนะครับ ไม่ได้เห็นหน้าโหลดนี้มาแบบนานมากแล้วนะครับ เห็นแต่หน้าฮาโลวีน ซึ่ง เริ่มจะเบื่อแล้วเอาจริงๆนะครับ เริ่มคิดถึงหน้าโหลดนี้แล้วแหละ หน้าฮาโลวีนมันดูแบบว่า เรียกว่าไงอ่ะ มันดูไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะครับ โอ้โห แล้วก็ออกด่านที่เรารักด้วยนะครับ แม่งเอ๋ยสุดยอด อย่างกับเกมรู้ใจ ทำไมไม่ออกด่านใหม่กูงง แล้วภาพมันไม่ชัดนะเนี่ย โอเค เราปรับภาพเป็น 100% เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ภาพก็จะชัดขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ มา เดี๋ยวเราต้องหาคนก่อนนะ มันจะต้องเล็งไปแบบนี้ใช่ไหม แล้วกดอะไรต่อ แบบนี้เหรอ แล้วกด control อ๋อ มันเล่นอย่างนี้นี่เอง โอเค ถือว่าเข้าใจตรงกันครับ รู้เรื่อง ระหว่างที่เซอร์กำลังกดแบบว่า ปุ่ม skill นะครับ เซอร์จะไม่สามารถใช้นี้ได้นะ ไม่สามารถใช้ item นะครับ แล้วก็ เรียกว่าไงดีล่ะ คือเขาจะไม่สามารถใช้ item ได้นะครับ แล้วไม่แน่ใจว่ากดตายากได้หรือเปล่านะ ผมลองไปเล่นเซอร์มาแล้วนะครับ บอกเลยว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่ในระดับหนึ่ง เครื่องนี้ไม่มี skill รู้สึกว่าจะปล่อยได้3อันนะครับ นี่เราเล็งไปตรงนี้ เอา ต้องคลิกซ้ายด้วย ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็กด control ปล่อยทีเดียว3ทางนะครับ ไม่โดนสักอัน โดนไป2เครื่อง โอ้ my god นี่แบบว่าผมอุตส่าห์มาเล่นเซิร์ฟ test มันก็ยังปั่นไฟกันไวอยู่นะครับ เรา save the best มา แต่ตีไปเลยแล้วกันนะครับ โดน โดนหรือเปล่า ไม่โดนหรอ ทำไมไม่โดนวะ ตีทันอยู่ เราโดนไป2เครื่องแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร มีคนวิ่งมา ฉายไฟ เรามีตะขอหายนะอยู่นะ เราเอา perk มานะครับ ถ้าแขวนคนบนตะขอนี้ปุ๊บอะ เครื่องที่ปั่นเยอะสุดจะระเบิด นั่น เจอแล้ว แล้วเราก็ปล่อยไป2ที่ โดน โอเคครับ มีคนอยู่ตรงนี้ เขาขจัดนกออกหรือเปล่า ถ้าไม่ขจัดนกออกเนี่ยจะเล่นยากนะครับ นี่ไงโดนไปก่อนอีกที ตัวมันแก้รอบบนได้ดีมากเลยนะเนี่ย เอาจริงแล้วอะ ผมลากไปถึงปะ ต้องไปแขวนตะขอหายนะนะครับ เครื่องมันจะได้ระเบิด เราจะได้คุมการปั่นไฟได้นะครับ เครื่องนั้นหรอ แล้วก็ปล่อยไปเลย ไม่โดนเลยวะ น่าจะอยู่ข้างใต้นี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือการใช้พลังเนี่ย มันจะต้องอยู่ระดับเดียวกับ เครื่องหรือว่าเซอร์นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะใช้ไม่โดนนะ ด่านที่จุกเด็กเยอะที่สุดในจักรวาล เหลือจะเชื่อจริงๆ ผมอย่างชอบเลยด่านนี้ เนี่ย ไม่โดน เขาหลบได้ยังไงวะน่ะ เราต้องแขวนคนนี้นะครับ เราจะได้ล็อกเครื่องทั้งหมด4เครื่องนะ ตอนท้ายเกม ตอนกลางเกมสิ ท้ายก็แย่แล้ว แล้วกูตีไม่โดน อะไรวะน่ะ กดตายยากไปแล้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ตีไปเลย Save the Best โคราช อุ้ย มีโทเทมไฟอยู่ข้างๆ โทเทมบูน ข้างล่างเหรอ น่าจะใช่นะครับ ไหนออร่าเป้าหมายวะ ไม่เห็นเลย โอ้เจอ ถือว่าเครื่องล็อกนานอยู่แล้วเนี่ย ทำเป็นเล่นนะครับ พังบูโทเทมไปก่อน แล้วเราก็จะ ปล่อยไป สวยโดน มีคนอยู่ขวา แต่ว่าผมต้องหาคนนี้ พุ่งไปก่อน พุ่งไปหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ โดนนะเนี่ย อุ้ย เปลี่ยนทางเหรอ ร่วงอยู่ดีนะครับ มาเบสเมนเลย ไอ้นี่มันจูเก่งเกิน มันจะมาฉีกยงฉีกยับยับอะไรกัน ตอนนี้คือ เราจะเหลือสักกี่ perk ให้เล่นวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเหลือ perk ให้เล่นได้3 perk นะครับ เพราะว่า perk ล็อกเครื่องกลางเกมเนี่ย เราใช้ไปแล้วนะครับ ต้องเล็งให้ดี เราก็พุ่งไปเลยแล้วกัน โดนคนตรงเครื่องไกลว่ะ แต่ว่าเราไปไม่ทันแน่เลยอะตรงนั้นอะ มันยังปั่นอยู่เลยนะครับ ผมว่าต้องไปไล่แล้ว ไม่งั้นเนี่ยเครื่องปั่นไฟมันจะไหลเกินนะครับ ปั่นกันมันเกินไปหรือเปล่า ล้มเลยเหรอ เฮ้ย เกินไป ถ้ารู้เครื่องก็ล้มเหรอเนี่ย เอาวะ ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค พังเครื่องไปก่อน เรามี perk ลากไม้นะครับ เราจะต้องไปกระทืบเครื่องให้ได้เยอะๆนะ แล้วเวลาตีคนล้มครั้งหน้าเนี่ย เครื่องมันจะระเบิดนะครับ ทุกเครื่องที่เราตีไว้เลย บ้านเล็กไม่ได้ปั่น โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ คนนึง คนนี้เป็นเป้าหมายด้วยนะเนี่ย ประเด็นอะ ผมเสีย Save the Best เลยอะ แต่ว่ายังไงก็ต้องตีนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะเล่นปีกันเกินไป พุ่งไปเลยปิกาจู สวย โดนไปก่อน หรือจริงๆแล้วมันไม่กำหนดระยะวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า โดนไปก่อน แต่มันไม่เจ็บอะ โดนไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ใช้ Save the Best ตีได้หรือเปล่า ฉีกไปก่อนแล้วกัน น่าจะยังไม่มีตายยากนะครับ ร่วงไปเลยแล้วกัน เครื่องนั้นหรอ โอ้โห แย่แล้วครับ <laughs> เครื่องมันจะเสร็จ หลายเครื่องจัดๆ แล้วเรายังไม่มีใครที่แบบ ฆ่าได้ เฮ้ย มีแล้วสิ น้องเนียคนนี้นะครับ เขาจะตายแล้ว เดี๋ยวเราจัดการเลยดีกว่า โดนไปก่อน เขาจะติดไม่รู้ตัวนะครับ ผมเอา add-on สีเขียวมานะ อุ้ย โคตรแม่น โอ้โห คือถ้าเล็ง skill ดีๆเนี่ย มันก็โกงเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย ทำเป็นเล่นไปนะ แต่ว่ามันต้องแม่นจัดๆเลยนะครับ มันต้องกะไว้เผื่อ เอาวะ ถ้าเจอเนี่ย ยังไงก็ต้องฉีกว่ะ ผมว่า มีคนอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วเขาคือใครกัน โดน โดนนะเนี่ยเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามีแทงหลังหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะไม่มีหรอก เหลือเครื่องเดียวแล้วอ่ะ ยกก่อน เฮ้ย เครื่องใต้เท้าจะเสร็จเหรอ ใครเขามาปั่นวะเนี่ย แย่แล้วครับ ไม่มีโนวันด้วย ตายไป2คนเลยแล้วกัน มีบูนโทเทม อย่างนั้นลือ โอ้ นี่นะครับ <laughs> ขนาดมาเซิร์ฟ test แม่งก็ยังปั่นกันแบบ ไม่รู้จะพูดจังไหน มึงจะไม่แบบมาจุกหน่อยหรอ โอเค อยู่เครื่องนั้นครับ อยู่ประตูสิ เครื่องนั้นอะไรล่ะ อยู่ประตูนั้น เอาไปก่อนหนึ่งทีแล้วกัน Save the Best โคราชรู้จักหรือเปล่า ยิงไปก่อน ประตูนั้นไม่มีคนเปิดหรอ ทำไมเป็นจังสั้นล่ะ ฉีกไปก่อนยับยับ มันจะมีระยะที่ตีแล้วล้มอยู่นะครับ skill อะ แล้วก็มีระยะที่ไม่ล้มด้วย ไม่ทันวะ โอเค ออกประตูไปก่อนหนึ่งคนนะครับ น่าจะได้3คน แต่ว่าถ้า perk เต็มผมว่ามันเล่นได้นะเนี่ย เอาจริงแล้วนะครับ ถ้ามีอุ้มล็อกเครื่องนี่คือแจ๋วเลย โอ้โห คือแบบหาห้องอย่างนาน <laughs> ได้เล่นแล้วครับ มันเท่อยู่แล้วเนี่ย เอาจริงๆแล้วอะ อ๋อ ทำไมบางทีก็เสกไม่ได้ ทำไมตรงนี้เสกไม่ได้วะ เพราะอะไร อ๋อ ไม่มีขึ้นสัญลักษณ์หรอ หรือว่าไง ทำไมบางทีก็เสกไม่ได้ อันนี้ติด cooldown นะครับ โอเค เป็นตัวที่ผมว่าเล่นสนุกตัวหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวถ้าเข้าเซิร์ฟหลักยังไงเดี๋ยวลองมาเล่นกันอีกทีแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ไว้เจอกัน ใน stream นะครับ ไปละ